เจริญสุขเจริญพรท่านสาธุชนทั้งหลาย ขอเชิญร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพถวายภัตตาหาร และน้ำปานะ ในโครงการงานปฏิบัติธรรมประจำปี 2564 โรงเรียนพระปริยัติธรรมแผนกสามัญศึกษาวัดทุ่ง ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ในระหว่างวันเสาร์ที่ 6 มีนาคม ถึงวันจันทร์ที่ 8 มีนาคม 2564 ระยะเวลา 2 คืน 3 วัน ณ สถานปฏิบัติธรรมป่าช้าใต้ คุ้มใต้ วัดไตรภูมิ ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ในการนี้ท่านสาธุชนผู้มีศรัทธาสามารถบริจาคในโครงการนี้ที่บัญชีธนาคารกรุงไทย ชื่อพระปริยัติธรรมวัดทุ่ง เลขที่บัญชี 444-0-66131-9 หรือสามารถบริจาคได้ที่สถานปฏิบัติธรรมป่าช้าใต้ คุ้มใต้ วัดไตรภูมิ ตำบลอากาศ อำเภออากาศอำนวย จังหวัดสกลนคร ก็ขอประกาศประชาสัมพันธ์ เชิญเจริญพร ท่านสาธุชนทั้งหลายให้ทราบกันโดยทั่วกัน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย โปรดจงบันดาล ให้ท่านสาธุชนทั้งหลายมีความสุข มีความเจริญ เจริญด้วยอายุวรรณะสุขะพละ ปฏิภาณธนสารสมบัติ ทั่วหน้าทั่วตา ทุกท่านทุกคนเทอญ ขอเจริญพร